คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนะครับความเร็ว30เมกะบิตเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังมีอยู่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงความเร็วอินเทอร์เน็ต30เมกะบิตกันดีกว่านะครับ วันนี้ไม่ได้มาพูดคุยกันอย่างเดียวนะครับแต่วันนี้ผมจะมารีวิวการสมัครให้ดูกัน ชัดๆจะๆกันเลยนะว่าความเร็ว30เมกะบิตเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างสมัครได้ไหม และราคาเท่าไหร่กันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการความเร็วแบบ สูงสุดไปเลยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะโอเค ว่าแล้วก็มาทำการสมัครแบบรีวิวกันเลยดีกว่านะครับไปเลย โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการสมัครอินเทอร์เน็ต30เมกะบิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วสูงสุดในปัจจุบันแล้วนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นนะสำหรับอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นอันนี้คือความเร็วสูงสุดในปัจจุบันแล้วนะครับมันก็จะมี15เมกแล้วก็20เมกแล้วก็30เมกนะครับแต่30เมกนี่ก็คือแรงที่สุดในแบบไม่อั้นนะครับถ้าใครต้องการแรงกว่านี้นะก็สมัครอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีดนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานนะแบบเต็มสปีดนั่นเองมันก็จะแรงกว่า30เมกนะครับแล้วแต่การใช้งานอ่ะตอนนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า ตอนนี้นะครับผมมีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับดอกจาน1 2 3สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีเงินอยู่248บาทนะครับก็น่าจะเพียงพอนะเพราะว่าโปรนี้200กว่าบาทนิดๆนะครับโอเค และตอนนี้ซิมผมเนี่ยมีอายุเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโปรตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นซิมใหม่นะครับหรือว่า ซิมที่เพิ่งเปิดมาไม่นานหรือว่าไปซื้อซิมใหม่ที่เซเว่นมาไม่จำเป็นนะครับใช้ซิมเก่าๆเบอร์เดิมของเราก็ได้เช่นกันนะครับผมจะเช็คให้ดูนะครับดอกจัน511ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับแล้วโทรออกนี่ผมก็จะเช็คอายุซิมให้ดูนะครับนี่เห็นไหม อ่ะ รอ SMS แป๊บหนึ่งครับนี่มาแล้วมาแล้วโอเค นี่ครับ คุณเปิดใช้บริการหมายเลข TrueMove H เนี่ยมาแล้ว6ปีนะครับกับอีก20วันนี่ วันนี้วันศุกร์ที่22กรกฎาคมนะครับ65อันนี้ผมเช็คให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยอายุ6ปีแล้วผมก็สามารถที่จะสมัครอินเทอร์เน็ตตัวนี้ได้เช่นกันนะครับโอเคช้าอยู่ใยนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็กดตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจและก็ต้องการนะดอกจัน900ดอกจัน 1338 สี่เหลี่ยมนะครับนี่อันนี้คือรหัสความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ30 เมกะบิตนะเป็นความเร็วสูงสุดแบบไม่อั้นในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ กดเลยนะเฮ้ ผมมี248 บาทนะครับดูซิว่าจะมีค่าภาษีไหม กรุณารอ SMS ยืนยันนะครับผมก็จะรอ SMS ยืนยันนะ โอเคดูซิ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ <laughs> ค่อนข้างจะช้าค่อนข้างมาแล้วนะครับเฮ้มาแล้วนะครับปึ๊บ ดูสิ SMS เฮ้มาแล้วนะครับปึ๊บนี่ดูเลยดีกว่าเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เน็ตไม่อั้น30 เมกะบิตนะครับนาน30วันใช้ได้ถึงวันที่20 เดือน 8 นะครับ 2565 นะครับหากเงินไม่พอเพียงต่ออายุแพ็กเกจนะครับ235 บาทนี่ฮะจุด4ด้วยนะมี4สตางค์ด้วยระบบจะต่อแพ็กเกจตามสัดส่วนคือ117 บาทนะครับให้ใช้ได้15 วันนี่ หมายถึงว่าถ้าเงินเราอ่ะมันไม่เพียงพอนะครับเรามีเงินอยู่117 บาทนะครับมีเงินอยู่117 บาทนะ เขาก็จะตัด ให้เราเลยนะครับตัด ปั๊บ ใช้ได้15 วันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเงินไม่ถึงอีกนะมีแค่54 บาทตีไปประมาณ55 บาทนะระบบก็จะหักปั๊บ ใช้ได้7วันนะครับนี่ก็จะหักตามสัดส่วนเลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับถือว่าดีมากๆเพราะบางทีเนี่ยเราตังไม่พอนะตังไม่ค่อยมีเลยโอ้โหช่วงนี้จนชิบหายแม่งข้าวของก็แพงไอ้นู่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงตังสมัครอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยจะมีละช่วงนี้ อยากได้ชั่วคราวไปก่อนเติมไป55 บาทก่อนแล้วกันใช้ได้7วันชั่วคราวก่อนแล้วค่อยหาเงินมา สมทบทุนสมัครใหม่อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องสมัครซ้ำนะครับแค่เติมเงินเข้าไประบบจะหักอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับโปรนี้นะสมัครครั้งเดียวนะครับอันนี้คือสมัครครั้งเดียวเลยเดี๋ยวระบบจะหักให้อัตโนมัติแล้วก็จะมี SMS อีกตัวหนึ่งนะเขาบอกว่าดูฟรีแพ็กเกจ True Unlock นาน 12 เดือนดูฟรีบนมือถือผ่านแอป True ID ทั้งหนังซีรีส์อนิเมะบอลพรีเมียร์ลีกนะครับหนึ่งทีมโปรดกดรับสิทธิ์นี่ถ้าใครต้องการก็กดไปนะครับผมไม่ต้องการนะไม่อยากจะมีอะไรผูกมัดนะครับผมก็จะไม่กดไปผมแค่ต้องการ ตัวนี้นะครับ30 เมกต่ออายุแบบสัดส่วนด้วยถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็มาดู SMS ตัวต่อมากันดีกว่านะครับ ที่ยังไม่ได้อ่านนี่ โอ้คุณได้เงินคืน110 บาทนะครับจากการซื้อแพ็กเกจเสริมนะครับไอ้110 บาทเนี่ยเราก็เอาไปซื้อ อินเทอร์เน็ตเพิ่มได้นะครับเป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed อย่าไปซื้อแบบไม่อั้นนะให้ซื้อแบบเต็ม speed นะครับที่เป็น1กิก2กิก5กิก10กิกอะไรอย่างนี้นะครับในราคาที่เรามีอยู่เนี่ย110 บาทนะครับหรือเอามาซื้อ ค่าโทรเสริมเพิ่มเติมไปได้นะครับใน True Wallet เนี่ยมันจะมีค่า แพ็กเกจเสริมสำหรับค่าโทรโดยเฉพาะนะครับเราก็เลือกเอาแล้วกันจะเป็นโทรทุกเครือข่ายจะเป็นโทรในเครือข่ายให้มันสมกับราคา110 บาทนะครับ อันนี้คือเงินฟรีๆดีกว่าปล่อยให้เงินแบบดีกว่าปล่อยเงินคืนตรงนี้ให้มันหลุดไปนะครับบางคนไม่ได้สนใจตรงนี้นะสมัครแล้วสมัครเลยทิ้งเงินตรงนี้ไปน่าเสียดายนะครับเอามาสมัครเป็นค่าโทรดีกว่านะครับก็เลือกเอานะครับและผมก็ได้อินเทอร์เน็ต มาใช้งานแล้วนะครับ test speed กันหน่อยนะครับจะวิ่งประมาณไหนนะครับ ปื๊ดนี่ครับก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับ17 เมกะบิตนะครับ มาดูอัปโหลดกันหน่อยนะครับ นี่ อัปโหลดก็จะคานๆเต่าๆหน่อย <laughs> 2 เมกเองเหรอเนี่ยให้มันน้อยจัง <laughs> โอเคแต่ดาวน์โหลด โอเคเลยนะครับดาวน์โหลด17 เมกนี่ถือว่าโอเคแล้วนะ อยู่ระดับกลางๆนะไม่ต่ำจนเกินไปนั่นเองถ้า30 เมกแล้วมันวิ่งไม่เกิน10 เมกอันนี้คือแย่นะครับ <laughs> อันนี้คือได้17นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ไม่ช้าไม่เร็วนี้เป็นช่วงกลางคืนด้วยนะเนี่ย4 ทุ่ม ผมสมัครอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนได้ดูกันก็คือ 4 ทุ่ม 55 นะครับ ช่วงกลางคืนนี้มันไม่ค่อยแรงอยู่แล้วกลางวันน่าจะวิ่งดีกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวการสมัครอินเทอร์เน็ตแบบ ไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 30 เมกะบิตนะครับในเดือนกรกฎาคม 2565 และคาดว่าโปรตัวนี้นะครับจะยังอยู่อีกนานนะจะยังอยู่อีกนานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่ายทรูนั่นเองนะครับย้ำอีกทีนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่ายทรูนะครับผมไม่อาจจะระบุได้นะครับว่าหมดเขตวันไหนหมดเขตเมื่อไหร่นะครับอยู่ที่ทางค่ายอย่างเดียวนะทางค่ายจะเป็นผู้เอาออกเองนะครับ วันดีคืนดีเนี่ยเขาอาจจะเอาออกไปเลยวันดีคืนดีเขาอาจจะขยายไปก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับเพราะว่า ไม่มีใครรู้แน่นอนอยู่ที่ทางค่ายอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับผม